สวัสดีครับสลาวุธ Channel วันนี้ก็จะมาทำคลิปต่อจากคลิปที่แล้วสำหรับไรเดอร์มือใหม่นะครับ ก็วันนี้ก็จะเป็นเทคนิคนะครับ การรับงาน ที่จะทำรับงานใหม่ๆ เราไรเดอร์จะต้องเจออะไรบ้าง แล้วก็ ทำไมรับงานใหม่เนี่ย มันต้องเกาหัวเพราะว่ามองคนอื่นเขาวิ่งนะครับเขาวิ่งงานกันโครมโครมโครมทำไมฉันไม่มีงานเลยทำไมงานฉันถึงไม่เด้ง นะครับ วันนี้มีเทคนิคนะครับ แล้วเราจะต้องทำอย่างไรถึงจะได้งานนะครับ สำหรับท่านที่ สมัครนะครับแอป Rider มาใหม่ๆ ต้องใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมีคำตอบให้วันนี้เลยว่าเราจะต้องทำอย่างไรนะครับ อดทนแล้วก็ฟังนิดนึงนะครับ เพื่อจะได้มีเงินเยอะๆเข้ากระเป๋าในแต่ละวันในสภาวะวิกฤตแบบนี้ ก่อนอื่นนะครับให้ทุกคนนะครับ ด้านล่างนี้กดแชร์ครับนะครับแล้วก็กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ วันนี้นะครับสราวุธ Channel จะมาไขข้อข้องใจกับ The Rider มือใหม่ว่าทำยังไงคุณจะได้งานนะครับ ไปชมกันเลย โป๊ะเชะครับวันนี้ครับว่าอย่างที่เราเกริ่นไว้แรกๆแล้วว่าวันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจให้ ไรเดอร์มือใหม่ๆนะครับ คิดว่าจะดีกว่าทำงานประจำไหม ผมบอกได้เต็มปากเลยครับดีกว่านะครับดีกว่ากว่าเราไปทำงานประจำแต่เราจะต้อง มีวินัยในตัวเองแล้วก็ เป็นคนที่ต้องมีความอดทนเพราะว่าการขับ ไรเดอร์หนึ่งนะครับ ต้องมีใจบริการลูกค้า สองนะครับต้องทนกับสภาวะรถติด หรือว่าใช้ชีวิตบนท้องถนนที่เรา จะต้องนะครับเจอบนทุกๆวันบนท้องถนนเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นรถใหญ่รถเล็กหรือว่าแม้กระทั่งไรเดอร์ด้วยกันจะเยอะแยะมากมายบนถนนทุกคนจะต้องเข้าใจว่าเราทำมาทำงานเป็นไรเดอร์ต้องใจเย็นๆแล้วก็มีน้ำใจในการใช้รถใช้ถนนนะครับโอเคครับคลิปนี้จะมาไขข้อข้องใจแล้วก็มาแนะนำเพื่อเป็นวิธีทางในการทำอาชีพไรเดอร์ของคนที่ ช่วงนี้ไม่มีงานทำหรืออยากจะมาเปิดแอปของ บริษัท Delivery ซึ่งจะมาหางาน จะได้มีรายได้เข้ามาเลี้ยงครอบครัวได้นะครับ โอเคครับวันนี้นะครับเราจะเริ่มต้นด้วยนะครับ การที่เราเปิดแอปนะครับสมัครแอปของ Grab นะครับของ Grab Rider นะครับ ให้เรานะครับ เลือก นะครับ เลือกในแอปว่าเราจะบริการอะไรนะครับผมแนะนำนะครับส่วนมากก็จะให้ สองแบบ อยู่สองแบบนะครับ หนึ่ง นะครับเป็น Grab Bike Food นะครับหรือว่าพูดกันสั้นๆก็เป็น Grab Food นะครับหน้าหรือไม่ก็เป็น Grab Express ก็คือส่งสินค้าส่งพัสดุอย่างเดียวอย่างใดอย่างหนึ่งหรือท่านใดก็อยากจะวิ่งทั้งสองงานก็สามารถนะครับ สามารถเปิดวิ่งทั้งสองงานไปเลยนะครับก็เป็น Grab Bike กับ Grab Food นะครับ Grab Bike และ Grab Food สองอย่างนะครับและนอกนั้นอ ลองไปศึกษากันดูว่า ชอบแบบไหนนะครับแต่ แต่ถ้าเป็นใจผมนะครับนี่คือไม่ต้องเอาแบบอย่าง ผมจะวิ่ง Grab Food อย่างเดียว นะครับเพราะว่า Grab Food ก็เราจะ control อยู่แต่ร้านอาหาร แล้วก็ของที่ อยู่ที่เราส่งเนี่ย ก็ค่อนข้างจะ ส่งไวรับไวอะไรประมาณนี้นะครับโอเคครับเราไปกันเลยครับสำหรับ จี บี นะครับที่สมัครเข้ามาใหม่นะครับ อาทิตย์แรกนะครับพูดให้ตรงๆว่าคุณจะ ไม่มีคนคนบอกคุณหรอกครับ ว่า อาทิตย์แรกเนี่ยคุณจะไม่ค่อยได้งานเลย คุณจะไปนั่งเกาหัวแล้วเอ๊ะทำไมคนอื่นเขาวิ่งแล้วทำไมทำไมเราเรายังไม่ได้งานนะครับอันนั้นพูดตรงๆเลยครับไม่ต้อง ตัวนี้นะฮะบอกให้ได้เลยคนที่วิ่ง Grab Bike อ่า Grab Delivery จะจะท้อไม่ท้ออยู่หนึ่งอาทิตย์นี้นะครับเพราะว่าคุณจะต้อง ไปนั่งดูเขาวิ่งงานอย่างน้อย สองสาม วันนะครับบางวัน คุณก็อาจจะได้งานแค่หนึ่งงาน นั่งทั้งวันเลยได้หนึ่งงาน หรือบางวันก็ได้สองงาน คุณจะต้องนะครับมีเทคนิคยังไง ตื่นตื่นเช้าเดี๋ยวต้องคุยกันก่อนนะครับตอนเช้าเนี่ย เป็นเป็นเวลานะครับที่ที่ผมได้สำรวจมาเรียบร้อยแล้วนะครับในช่วงเวลาไหนที่สามวิ่ง Grab นะครับหรือว่าวิ่ง Delivery ได้ได้ดีที่สุดก็คือจากเช้า ไปถึงบ่ายโมงช่วงเวลานี้จะได้ได้วิ่ง Delivery ดีที่สุดนะครับยิ่งเช้ายิ่งดีนะครับ สำหรับ Grab มือใหม่เราจะต้องเริ่มต้นนะครับ เมื่อการสแกนหน้าสแกนอะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ยให้คุณเปิดระบบ ตรงที่ที่จุดที่คุณรออาหารตรงนั้นในในในเขตนั้นสม่ำเสมอเป็นที่เดียวที่ซ้ำๆไม่ต้องเปลี่ยนที่นะครับสำหรับ Grab มือใหม่แล้ว Grab เพิ่งเปิดแอปนะครับอ่าตัวนี้นะครับ หนึ่ง เราจะทำยังไง ช่วงเช้าให้คุณเล็งไปที่ ร้านที่มีกาแฟเป็นตลาดเป็นชุมชนที่มีแม่ค้าเปิดแอป อ่าเป็น partner กับ อ่า แอป Grab นะครับเพราะว่าอย่าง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 ส่วนมากเขาจะไปที่ตลาดตลาดก็จะมีร้านร้านเต้าหู้ปลาตั้งโก เอ่อต้มเลือดหมู อะไรประมาณนี้นะครับ ให้อยู่แถวๆนั้นและยิ่งดีนะครับถ้าห้างไหนที่เขาเปิดเช้านะครับส่วนมากจะเป็นค่ายกาแฟต่างๆเนี่ยจะเปิดเช้าก็ก็ลองดูแล้วกันนะครับผมไม่อยากจะโฆษณาให้เขาว่าร้านอะไรมั่งถ้าคุณไปบ่อยๆเรื่อยๆคุณจะรู้ว่า ร้านกาแฟอะไรที่เขาเปิดเช้านะครับเขาเปิดหกโมงแปดโมงส่วนมากร้านกาแฟจะเปิดอยู่ที่แปดโมงแต่หกโมงเนี่ยให้คุณเล็งไปที่ร้านปาท่องโก๋หมูปิ้ง นะครับร้านปาท่องโก๋หมูปิ้งเอ่อ โจ๊กนะครับประมาณนี้ในส่วนมากจะอยู่ที่ตลาดนะครับมาเป็นอ่าเป็นลูกค้าตั้งแต่หกโมงเช้าถึงเก้าโมงเลยครับนะครับก็จะเป็นชุดอาหารเช้าตัวนี้นะครับให้คุณหาละแวกนี้นะครับสำหรับ Grab มือใหม่ๆนะครับต้องเล็งตัวนี้เลยนะคุณไม่ต้องไปวิ่งวนเยอะๆ คุณหาจุดจุดนี้เลยนะจอดอยู่ตรงนั้นเลยแล้วก็แนะนำให้ วิ่งมาใหม่ๆนะครับจอดจุดไหนสตาร์ทจุดไหนสแกนหน้าจุดไหนให้ทำที่นั้นซ้ำๆเดิมๆโอเคครับ นั่นคือหกโมง ถึงเก้าโมงครึ่งคุณจะได้งานนะครับถ้า เอ ไอ มันจับเรียบร้อยเสร็จปุ๊บคุณจะได้งานเนี่ยไม่ต่ำกว่า แปดงานนะครับ หก แปด สิบอยู่ประมาณนี้นะครับถ้ามันได้ระบบแล้วให้คุณ วิ่งซ้ำๆเดิมๆแล้วเวลาเดิมนะครับโอเคเราก็มีเวลาพักอยู่ที่แค่ครึ่งชั่วโมงนะฮะก็สามารถไปรับประทานอาหารก่อนได้เลย แล้วก็ เข้าห้องน้ำอะไรเรียบร้อยนะครับนี่คือเป็นกิจวัตรประจำวันที่คุณจะต้องทำ เพราะว่าอะไร เก้าโมง เก้าโมงเนี่ยถึงเก้าโมงครึ่งเนี่ยถ้าคุณยังไม่ไม่มีงานต่อเนี่ยให้คุณปิดแอปไปก่อนครึ่งชั่วโมง ให้คุณรีบกินอาหารเช้าเลย กินอาหารไปเลยกินอิ่มๆไปเลยเพราะเราจะไม่ได้กินอาหารเที่ยงตรงเวลาเราจะไปกินอีกทีตอนที่ บ่ายสองนะครับบ่ายสองนะฮะบ่ายสองไปทานอีกทีที่บ่ายสองเลยแล้วก็ จากบ่ายอ่าบ่ายจากสิบอ่าสิบโมงไปถึงบ่ายสองบ่ายโมงเนี่ยเป็นเวลาของ InSafe InSafe คืออะไรคือ ปกติเวลาของการเก็บเพชรนะครับ ในแอปนั่นก็คือเหมือนกับเป็นโบนัสนะครับ เก็บเพชรก็คือเขามีทั้งหมดห้าหลุม หลุมแรกของ จี บี นะครับ เป็นตำแหน่ง จี บี เนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบห้า เม็ด ปกติแล้วเวลาธรรมดาที่ยังไม่ได้เข้า InSafe นะครับหนึ่งงานคุณจะได้แค่สี่เม็ดต่อหนึ่งงาน แต่นะครับ แต่ถ้าเป็นเวลา InSafe นะครับ ตั้งแต่ สิบโมงไปจบที่บ่ายโมงเนี่ย คุณจะได้หนึ่งงานถึง สิบเจ็ด เม็ดนะครับ ก็หมายความว่าตอนเช้าคุณได้ประมาณ แปด งานนะครับ แล้วช่วง InSafe เนี่ยคุณถ้าคุณโชคดีคุณได้ สิบ งานนะครับ งานละ สิบเจ็ด เม็ด คุณก็จะได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เม็ดเลยนะ แล้วแล้วหลุมแรก หลุมแรกเกือบหลุมที่สองเนี่ยคุณก็จะคุณก็จะได้แล้ว แต่ส่วนมาก ถ้าเขาวิ่งกันเก็บเก็บเพชรจริงๆนะครับ ตามตามเขาเรียกว่าลงช่องตรงเป๊ะเนี่ย มันจะได้สองหลุมในช่วงบ่ายโมง มันจะได้สองหลุมในช่วงบ่ายโมงนะครับ โอเค จากสิบโมงไปถึงบ่ายโมงเป็นช่วง InSafe นะครับ เข้าใจกันแล้วนะครับว่า InSafe มันคืออะไรนะครับ ก็คือเก็บเพชรเป็นโบนัสนะครับ แล้วก็ จากสิบโมงเนี่ยไปถึงบ่ายโมงก็จะเป็นอาหารอาหารเที่ยงนะครับ เป็นอาหารเป็นอาหารมื้อหนักนะครับ อ่า ส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวจะมาแจ้งอีกทีว่า จากบ่ายโมง อ่าไปถึงห้าโมง เราจะต้องเจอกับอะไรนะครับ ครับ เราก็มาคุยกันถึงเรื่อง เอ่อหลัง InSafe ในช่วงเช้านะครับ InSafe ในช่วงเช้าจาก สิบโมงไปถึงบ่ายโมงนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ทุกคนพักนะครับ หรือไม่พักก็แล้วแต่แต่ส่วนมากก็จะเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงที่เราจะต้องพักบางคนก็อาจจะ ไปทำกิจวัตรส่วนตัวอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็มาเริ่มงานอยู่ที่ประมาณบ่ายสองนะครับ บ่ายสอง หลังบ่ายสองไปจนถึงนะครับ ห้าโมงเย็น และในระยะช่วงนี้นะครับ แนะนำให้ จี บี มือใหม่ๆนะครับ ให้ไปอยู่นะครับ ตาม ห้างนะครับ เพราะว่าในช่วงบ่ายนะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่จะ มีการสั่งซื้อ เช่นกาแฟ น้ำปั่นนะครับ หรือชาเขียวชาไทยอะไรประมาณนี้นะครับ ให้คุณไปอยู่ใกล้ๆร้านน้ำปั่นละหรือว่าห้างใดห้างหนึ่งที่มี ร้านนะครับ พวกเป็นกาแฟหรืออะไรนี้ ช่วงนี้นะครับ ระยะนี้ก็จะเป็น ช่วงบ่ายที่มีการสั่งซื้อ กาแฟชาอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จากบ่ายโมงไปถึงห้าโมงนะครับหลังจากนั้นนะครับ ก็จะเป็นอาหารมื้อเย็นแล้วนะครับเราก็จะเริ่ม in safe ในห้าโมงเย็นนะครับไปถึง นะครับระดับ จี บี in safe นะครับเก็บเพชรตั้งแต่ห้าโมงไปถึงสามทุ่มเลย นะครับห้าโมงไปถึงสามทุ่มเลยจะเป็น เวลาเก็บเพชรของ จี บี นะครับเพราะว่า จี บี จะ มีเวลาเก็บเพชรเพิ่มจากเดิม จาก มากกว่า ไฮบริดหรือ แชมเปี้ยนหนึ่งชั่วโมงนะครับเพราะว่า จี บี เข้ามาใหม่ๆเขาจะต้องมีการหักเปอร์เซ็นต์นะครับจาก Grab นะครับเขาก็เลยชดเชยให้ให้เราเนี่ยเพิ่มไปเก็บเพชรนะครับเก็บเพชรจนถึงสามทุ่มเพื่อ จะได้ยอด การ เก็บเพชร จะได้ลบเขาเรียกว่าสะสมได้เยอะพอสะสมได้เยอะเนี่ยเราก็จะจะได้ได้เงินนะอาจจะ มาเติมน้ำมันก็ได้หรือว่า อะไรก็แล้วแต่ก็ได้ได้เงินเพิ่มว่างั้นเถอะง่ายๆนะครับโอเค ส่วนมากนะครับก็ทุกๆวันนะครับให้ ไรเดอร์มือใหม่จะต้องทำแบบนี้นะครับจะต้องทำแบบนี้นะครับแต่บางท่านก็คิดว่าจะจบที่สองทุ่มก็ได้ไม่มีปัญหานะแต่ส่วนมาก จะเสียดายนะครับเสียดายว่าโอ้โห เก็บเพชรได้ถึงสามทุ่มก็น่าจะเก็บเพราะว่าเพชรถ้าหลุมหนึ่งนะครับถ้าหลุมเราทำได้ครบเราก็ได้ได้เงินได้ได้เงินหนึ่งหลุมเราก็ได้แล้วนะครับเป็น จะหลักสิบก็จะหลักสิบก็แล้วแต่แต่ถ้าสองหลุมเราก็ได้แล้วค่าค่าเติมน้ำมันนะครับก็ เป็นเทคนิคนะในการ เป็น ไรเดอร์มือใหม่ของ ค่าย ยักษ์เขียวนะครับเขาเรียกว่าค่ายยักษ์เขียวนะครับ Grab นะครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวยังไงนะครับ ในคลิปคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมา แนะนำนะครับวิธีนะครับการใช้ แอปของ Rider แอป Grab ของ Rider นะครับให้ทุกๆคนบางคนเข้ามายังไม่เข้าใจนะครับว่าเปิด เปิดมาแล้วก็ จะต้องทำยังไงต้องปิดโน้ตปิดยังไงนะครับ ไม่เป็นไรงั้นเจอกันในคลิปคลิปหน้าแล้วกันครับ โอเคครับวันนี้นะครับคลิปที่สอนเทคนิคของไรเดอร์มือใหม่นะครับก็ จบลงแล้วนะครับจบลงแล้วก็อยากจะให้เป็น เป็นการนะครับแนะแนวแนะแนวทางกับไรเดอร์ใหม่ๆที่จะเข้ามานะครับทำยึดอาชีพนี้นะครับก่อนจะจบคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับ สู้ๆในการทำงานนะครับแล้วอย่าลืมนะครับกดแชร์นะครับกดแชร์นะครับกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไป วันนี้นะครับสลาวุธ Channel ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สู้ๆครับทุกคน